วันนี้เราจะมาอู้ถึงอ่าการดูแลประชากรของรัฐบาลฟินแลนด์นะเจ้าว่าเปิ่นดูแลประชากรของเปิ่นดีขนาดไหนนะเจ้าแล้วอันนี้ผู้คนนี่เข้าแถวไปอหย่างกันนะเจ้าวันนี้แม่ก็จะมายืนเข้าแถวอ่าป้าเปิ้นๆเฮาไปพอกันเด้อว่าทำไมผู้คนเข้าแถวยาวเหยียดขนาดนี้นะเจ้าเปิ้นไปอหย่างกันนะเจ้าต้วยแม่ยายแมวมาเด้อเดี๋ยวจะป้าไปพอนะเจ้าอันนี้เขาอาการเข้าแถวจะอี้เปิ้นเข้าแถวเป็นกิโลกิโลเลยนะเจ้า นี่ก็คือการเข้าแถวตีเปิ้นจะไปอ่ารับเอาอาหารตีรัฐบาลเปิ้นแจกคือเนาะเปิ้นจะแจกเอ่อทุกวันทุกวันพุธกับทุกวันศุกร์นะเจ้าเปิ้นแจกตั้งแต่เก้าโมงเปิ้นเปิดตั้งแต่อ่าเก้าโมงสิบโมงจนถึงอ่าบ่ายสองโมงเลยนะเจ้าที่เปิ้นแจกอาหารจะอี้เนาะเดี๋ยวแม่เยี่ยมแมวก็มาเข้าแถวกับเปิ้นนะเจ้าเดี๋ยวเขาจะต้วยกันไปข้างในว่าข้างในเปิ้นแจกอีหยังทำไมผู้คนถึงมากมายหลั่งไหลมาอย่างอี้นะเจ้าว่าเปิ้นแจกเหมือนบ้านเฮากันก็นะเจ้าที่นี่เปิ้นจะแจกบ่เหมือนบ้านเฮานะเจ้าเดี๋ยวแมวจะต้วยอ่าจะปาเปิ้นๆเฮาไปพอเด้อว่าเพราะว่าของที่เปิ้นแจกที่นี่นะเจ้าบ่ใช่ว่าเปิ้นจะมาทำเป็นเป็นอาหารหรือเป็นถ้วยเหมือนบ้านเฮานะเจ้าอย่างเปิ้นแจกข้าวสารแจกหยังก็คือแจกเอ่อเปิ้นจะคือเป็นกิโลเลยนะเจ้าอันนี้ก็คือของที่อ่าเปิ้นไปรวบรวมจากห้างต่างๆเนาะอย่างของที่ยังวันพรุ่งนี้จะหมดอายุนะเจ้าห้างเปิ้นก็จะเอามาให้ทางรัฐบาลเปิ้นแจกคือกับอ่าผู้คนเนาะแจกตลอดทั้งปีเลยนะเจ้ากับอ่าการดูแลประชากรของเปิ้นที่นี่นะเจ้าตัวแมวมาว่ามีหยังพ้องนะเจ้าเดี๋ยวจะให้พอนะเจ้าว่าวันนี้เขาเข้าไปเอาอาหารตีทางรัฐบาลฟินแลนด์เปิ้นแจกแล้วเขาได้อหยังมาพ้องนะเจ้าก็มีเอ่อก็มีกล้วยนะเจ้ามีกล้วยมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีราสเบอร์รี่นะเจ้าแล้วก็มีหมากโอนะเจ้ามีหมากโอมีนมนะเจ้านี่ก็มีนมแล้วก็มีอ่าหัวผักกาดขาวนะเจ้าแล้วก็มีไส้เอ่อไส้กรอกตัวนะเจ้ามีไส้กรอกมีขนมปังนะเจ้ามีขนมปังนี่เป็นถุงใหญ่เลยเด้อนี่ก็เป็นขนมปังถุงใหญ่แล้วก็มีขนมปังแบบแบบเป็นวงกลมลูกใหญ่จะอี้เหมือนกันนะเจ้าอันนี้ก็คืออ่าตีรัฐบาลเปิดแจกเนาะแล้วก็มีมาม่าตัวนะเจ้ามีมาม่ามีอ่าข้าวสารเป็นโลนะเจ้ามีข้าวสารเป็นกิโลตัวเด้อมีน้ำมันนะเจ้ามีน้ำมันที่เปิ่นแจกนะเจ้านี่ก็คืออ่าของตีรัฐบาลตีนี่เปิ่นแจกคือกับผู้คนประชากรของเปิ่นเนาะตีอันเปิ่นจะแจกทุกวันอังคารนะเจ้าทุกวันอังคารกับทุกวันอ่าศุกร์นะเจ้า เปิ้นแจกอย่างอี้ตลอดทั้งปีเลยนะเจ้า เปิ้นแจกอย่างอี้ตลอดทั้งปีเนาะ ถ้าคนไหนอันจะจะกินก็คือเข้าแถวมาเอาเลยนะเจ้า เข้าแถวมาเอาแบบ แบบเอาเขาเข้าไปแล้วเขาก็จะหยิบได้อย่างละอย่างละอันอย่างละอันมานะเจ้า อันนี้แม่ยายแมวก็ว่าจะมาหาถ่ายทำคลิปนะเจ้า ก็เลยเข้าไปไปเข้าแถวกับเปิ้นเนาะ ไปเข้าแถวเอากับเปิ้นนะเจ้า ส่วนมากคนที่นี่เปิ้นจะเปิ้นก็จะมีรัฐบาลเปิ้นก็จะแจกอย่างอี้ตลอดทั้งปีเลยนะเจ้า บ่ใช่ว่าแจกแค่ครั้งเดียวเนาะ เปิ้นแจกตลอดทั้งปี แต่ก็จะบ่เหมือนเดิมนะเจ้า ทุกครั้งที่เปิ้นมาแจก อ่าแมวเคยเข้าไปแล้ว อันนี้คือรอบที่สองนะเจ้า รอบที่สองตี เพราะว่าทำไมแมวบอกเข้าไปเอานะเจ้า มีอย่างอี้เขาบ่ต้องทำมาหากินก็ได้นะเจ้า เขาเข้าไปเอาอย่างอี้ได้เลยนะเจ้า แต่ว่าอ่าแฟนแมวเขาจะบ่ยอมให้เอาไปเอานะเจ้า เพราะว่าเขาจะบอกว่าอย่าไปแย่งอาหารของคนเฒ่านะเจ้า บางคนเฒ่าๆแล้วก็มาอ่ายืนอ่าเพื่อที่จะมารับอาหารที่นี่เหมือนกันนะเจ้า บ่ใช่ว่าเปิ้นบ่มีกินนะเจ้า แต่บางท่านบางบางท่านบางคนเปิ้นก็เฒ่าแล้วเปิ้นบ่มีหยังเนี้ยนะเจ้า เปิ้นก็มายืนอ่ารอเอาอาหารกับอ่าของที่รัฐบาลเปิ้นแจกนี่เหมือนกันนะเจ้า นี่ก็คือวันนี้ที่เราเข้าไปแล้วเราได้มาเนาะ เดี๋ยวพอเรื่องอาหารเขาก็จะมาป้อตัวอีกก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเขาจะมาพอว่าแล้วระบบการศึกษาของที่นี่เป็นยังไงนะเจ้า เดี๋ยวป้าไปพอละอ่อนเขาอ่าการเข้าโรงเรียนของเด็กๆที่นี่ดีกว่านะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวพอจากหลังจากที่อันละอ่อนเข้าโรงเรียนเสร็จแล้วเขาจะป้าเปิ้นๆเขาไปอ่าไปเดินชมป่าแหมนะเจ้า วันนี้ก็จะมีหลายคลิปนะเจ้าจะมาต่ออ่าจะมาทำอ่าให้เปิ้นๆได้ฮู้ได้หันกันนะเจ้า นี่ก็คืออาหารที่เปิ้นแจกนี่ก็คืออย่างที่บอกอาหารดีๆทั้งนั้นนะเจ้า เพราะว่ามันเป็นของห้างนะจะเป็นของห้างที่เปิ้นอ่าอย่างวันผูกวันฮื้อจะหมดอายุแล้วนะเจ้าเปิ้นก็เปิ้นก็บ่ได้เอาอ่าขว้างเนาะเปิ้นก็มาแจกให้กับอ่าเปิ้นก็เอาให้รัฐบาลเปิ้นมาแจกกับประชากรของที่นี่นะเจ้า ก็แต่ละอย่างที่เปิ้นเอามาแจกนะเจ้าของแต่ละชิ้นแต่ละอย่างที่มาแจกของดีๆทั้งนั้นเลยนะเจ้า อย่างข้าวสารเปิ้นก็แจกข้าวสารเป็นกิโลอย่างที่ว่านะเจ้า อย่างอย่างผักกาดอย่างอี้ก็มีหมดนะเจ้าเขาเอามาย่ากินที่บ้านกินได้เป็นครอบครัวเลยนะเจ้า เดี๋ยวตัวแม่ยายแมวพามาพอปลาละอ่อนอ่าปลาไปพอละอ่อนเข้าโรงเรียนกันนะเจ้าว่าเป็นอย่างใดเจ้า มาพอเรื่องระบบการศึกษาต่อนะเจ้า นี่ก็คือละอ่อนนักเรียนที่ไปโรงเรียนนะเจ้าเปิ้นจะบ่อ่าฮื้อใส่ชุดยูนิฟอร์มนะเจ้า เขาจะสามารถใส่ชุดหยังก็ได้นะเจ้าบ่ว่าละอ่อนน้อยหรือละอ่อนใหญ่นะเจ้า เปิ้นจะบ่มีการบังคับนะเจ้าว่าละอ่อนต้องผมสั้นอย่างอั้นอย่างอี้นะเจ้า ละอ่อนจะอ่าไว้ผมยาวผมอย่างผมสั้นผมยาวก็แล้วแต่ละอ่อนเลยนะเจ้า